สามสองหนึ่ง
มันเป็นสามสองหนึ่งใส่เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายนี้ก่อน
อืม
อันนี้ของสัมมนาคุณของเจ้โหดนะครับ เป็นผู้ค้ารายแรกที่ ซื้อของแล้วยังมีของส่งมาให้ ระเบิดหรือเปล่า
หม้อหม้อ
ตายหาแล้ว
<laughs> ว้าว สุดยอด
โอ้เจ๊เจ๊อะไรมาให้เนี่ย
นี่ไงหม้อสุกี้สุดยอดสุดยอด
โอ้เจ๊น่ารักมากเลย
ดีสิคะคุณ อืมหม้อ ใส่
ถ้าเจ๊เป็นสาวผมจีบแล้วเนี่ย
ได้ หมูสุกี้อันเดียวก็ที่จีบเธอเนาะ
เจ๊ขอบคุณมากนะครับสำหรับของขวัญที่เจ๊ส่งมาให้โอ้ยแมวมันก็นอน น่ารักน่ารักครับ ขอบคุณมากครับเจ๊
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร ติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ